อย่างเงี้ยมันก็มองเออถ้ามองไกลๆมันก็สวยดี นะ ก็เลยลองตัด ขวดมาทำกระถางต้นไม้แล้วก็มาปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้อะไรเล่นเออมันมันก็เหมือนงูเหมือนพญานาคอะไรเงี้ยนะ ก็เลยเอ๊ะ มันก็ น่ามาสอนเพื่อนๆทำกันดีกว่าเผื่อใคร อยากจะทำนะฮะปลูกต้นไม้แขวนไว้หน้าบ้านมันก็สวยงามดีนะครับนะ เวลาเจอลมมันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ย ให้เราเห็น มันก็เพลินตาดีนะเดี๋ยววันนี้ มาสอนวิธีทำกันดีกว่าครับเอาแบบง่ายๆนะครับสไตล์ลุงฬานะครับไม่ต้องอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ต้องทำง่ายใช้ได้จริงแล้วก็ต้องประหยัดชีวิตลุงก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ ก็หาขวดน้ำมานะครับ ทีนี้ขวดน้ำมันก็จะมีสัญลักษณ์ของมันอยู่แล้วนะครับ สัญลักษณ์ขวดน้ำทั่วไปนะครับ มันจะมีตะเข็บ นะ มันจะมีตะเข็บให้สังเกตให้ดีนะมีตะเข็บสองฝั่ง อันนี้คือจุดสังเกตนะครับจะมีตะเข็บ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี นะเว้าเพื่อจะ รับน้ำหนักเดี๋ยวเราก็ตรงเนี้ยเป็นจุดสังเขป นะว่าจะทำยังไง นะให้มันตรงแถวตรงแนวก็เอาจุดสังเขปของมันนี่แหละมาเป็นนะแล้วก็ มีเป็นลอนๆอย่างนี้เอาลอนๆนี่แหละเป็นสังเขปนะครับ แล้วก็พอได้พอสังเขปแล้วว่ามันมีจุดเด่น เป็นสัญลักษณ์ตรงไหนเราก็เริ่มทำกันครับ ของลุงไม่มีการตัดต่อนะครับเพราะว่าตัดต่อไม่เป็น <laughs> นะครับเราก็ตัดมาอันนึงก่อนนะครับ นะโดยการที่ว่า ถ้าเราเอาตรงเนี้ย เป็นสัญลักษณ์รอยตะเข็บนะครับ เราก็ ผ่าไปก่อนครับนะแล้วห่างประมาณนิ้วนะประมาณนิ้วมืออย่างนี้ครับ นะผ่าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว มองหาตะเข็บฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จิ้มไปตรงตะเข็บก่อนครับ แล้วก็ห่างมานิ้วมือหนึ่ง นะ เพราะเรามองตะเข็บเนี่ยตะเข็บมันจะอยู่ตรงกันตรงกันข้ามนะครับ ตะเข็บมันอยู่ตรงกันข้ามแล้วมันจะสังเกตง่าย นะครับทีนี้ลุงก็ตัดมาเป็นต้นแบบอันหนึ่งแล้วเพราะว่าพอเราตัดมาปั๊บเนี่ยเราก็เอาไอ้ที่เหลือเนี่ยเป็นต้นแบบ ก็จะมาครอบแบบนี้ครับ เพื่อจะให้ขนาดมันเท่ากันนะครับแล้วก็เอาขีดเบาๆนะครับให้เป็นรอยเฉยๆนะครับ นะขีดเบาๆให้เป็นรอยเฉย กะระยะเอานะครับไม่ต้องไปเป๊ะมากนะครับ ใช้กะเอานะครับ โดยประมาณนะครับไม่ต้องไป ต้องถือว่าต้องเป๊ะเท่านั้นเท่านี้นะครับ เพราะว่าเวลาตัดออกมาแล้วมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ เราก็ตัดอันดับแรกคือตัดตรงตะเข็บนะครับเพราะว่าตรงตะเข็บมันจะเป็นรอยแนวเนี่ยมันจะตรงอันที่สองก็จะตรงตามนะครับ นะตัดตามตะเข็บนะครับ จนถึงรอยที่เราขีดไว้เมื่อกี้นี้นะครับ อันที่สองก็นะตัดให้อยู่ในแนวใกล้ๆกันนะไม่ต้องเป๊ะมากครับเอาแค่พอประมาณมองดูไม่น่าเกลียดก็พอแล้วครับนะ เพราะว่าถ้าทำหลายๆอันแล้วมันเดี๋ยวต้นไม้มันปกคลุมนะมันก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้มันก็จะได้ความสวยนะครับ พอตัดมาก็ตัดตามรอยนะ ก็เหมือนว่าอันดับแรกเนี่ยเราทำตัดออกมามันก็ได้ต้นแบบอันหนึ่งแล้วนะครับ นะพอเราตัดมาปุ๊บเนี่ยเราก็เอาอันเนี้ยมาทาบอันต่อไปนะครับหรือว่าเรามีต้นแบบอยู่แล้วก็ใช้ต้นแบบก็คืออันตัวนี้แหละนะ มาทำต้นแบบต่อไปเพื่อจะทาบอันอื่นนะครับ อันนี้ตัดตรงไม่ตรงไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องเอาไปเป๊ะมากหรอกครับเพราะเดี๋ยว ใส่ต้นไม้ใส่ดินคนก็มองไม่เห็นละบางคนบอกโอ้จะต้องเป๊ะเท่านั้นเป๊ะเท่านี้แต่ถ้าเป๊ะก็ดีครับเพื่อความสวยงามนะครับไม่ว่ากัน นะครับแต่บางทีไอ้คำว่าเป๊ะมันก็ทำให้ เราเราเสียเวลาแล้วเสียดายของนะครับเวลาตัดเสียไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าขวดหนึ่งอ่ะ มันราคาไม่กี่ตังค์หรอกครับร้านของเก่าอ่ะเราไปคัดจากร้านของเก่ามาลงไม่กี่บาทนะครับ เสร็จแล้ว ก็เจาะนะครับ นะใช้หัวแรงเจาะเอาอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าเพื่อนๆหรือว่าเกษตรส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีหัวแรงกัน เราก็เอาเครื่องมือพื้นฐานนะครับ ก็เจาะนะครับ โดยการที่ว่าเราก็นับหนึ่งนะเจาะไปครับ พอเจาะเสร็จปุ๊บเว้นอันหนึ่งนะครับ เจาะอันเว้นอันนะครับ เพื่อจะให้ระบายน้ำนะครับ เจาะไม่ต้องลึกนะครับเจาะเล็กๆก่อนนะครับ เจาะเล็กๆเพื่อ เอา กรรไกร นะทิ่มตามรูแล้วก็ขยายรูให้กว้างเราจะเอากว้างขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะครับ บอกอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้คัตเตอร์คัตเตอร์มันมีความคมนะครับเวลาเราบิดนะมันจะฉีกนะครับมันจะไม่สวยนะครับเราก็ต้องเอาสิ่งที่ทื่อหน่อยแล้วก็คือกรรไกร เราต้องการรูใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะครับ นะ พอดีของลุงมีหัวแรงอยู่แล้วก็ใช้หัวแรงแต่ทีนี้อยากให้เพื่อนๆทำกันตามนะครับก็เลยเอาเครื่องมือใกล้ๆเครื่องมือใกล้ตัวนะครับ แล้วในเมื่อเจาะตูดเสร็จแล้ว เจาะด้านข้าง เราก็มาดูนี่ครับนะเอาข้อนี้แล้วกันตรงข้อนี้เจาะนะครับ นะเว้นข้อหนึ่งนะครับเจาะ อ่าเว้นมาข้อหนึ่งเจาะมันจะได้เป็น กะระยะเป๊ะนะครับ มันจะได้สวยงามด้วย แต่ถ้าเราใช้เอากะจริงๆนะมันไม่ค่อยตรงหรอกครับ เนี่ยเราก็เอาจุด mark เขาเรียกจุด mark นะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่กันพอดีนะ แล้วก็กรรไกรนะครับ กรรไกรระเบิดรูนะครับ บางคนถามว่า เราตัดออกแล้ว เราตัดทำเป็นปีกได้ไหมทำเป็นกลีบได้ไหม นะ อันแรกที่ลุงทำออกมานะครับทำเป็นกลีบแบบนี้แหละ นะทำเป็นกลีบปรากฏว่าเวลามันอยู่ใกล้กันกลีบมันไปบังกันเองครับไปเบียดกันนะครับจึงทำให้ยุ่งยากฉะนั้นก็เลยไม่ได้ใช้ปีกนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะมีไอเดียตัดปีกข้างออกเหลือปีกตรงกลางไว้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วพอเราเจาะรูได้เสร็จปั๊บเราก็เจาะรูฝานิดนึงนะครับ เจาะรูฝาทำไมเอ่ย เพื่อเพื่อ เพื่อเอาเชือกฟาง มาห้อยนี่ครับ ถ้าเราเอาเชือกฟางผูกคอเนี่ยมันจะเอียงครับแต่ถ้าเราเอามาห้อยตรงฝามันจะห้อยได้นะครับแล้วก็ เอาไปใส่ดินนะครับ เอาไปใส่ดินดินอยู่ไกลหน่อย อ้าวดินก็หมด ไม่ได้เตรียมไว้ บอกแล้วเทปลุงไม่มีการตัดต่อ เมื่อวาน ใส่ดินไว้ทางนู้นหมด อ้าว ใส่ดินมาแค่นี้ก็แล้วกัน นะครับ นะใส่ดินมาแล้ว พาร์ทเดียวจบไม่ต้องตัดต่อ <laughs> โอ้อะไรจะขนาดนั้น บอกแล้วตัดต่อไม่เป็นนะ เราก็ เอาฝามาหมุนหมุน เวลาทำนะครับเพื่อนๆทำจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับแต่ทีนี้เพื่อความสะดวกนะครับ นะเราก็ ทำจากด้านล่างไปเพราะว่ามันนั่งเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเดี๋ยวดูกล้องนิดนึง อ่าไกลๆหน่อยเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะครับ เปิดฝามาตรงแอล ซ้ายก็ได้ เปิดฝามาเสร็จปั๊บ เอาเชือกใส่ตรงที่เราเจาะรู พอเจาะรูเสร็จปุ๊บเราก็วัดดูว่าให้ให้มันต่ำกว่านี้นิดนึงสมมุติว่าอันนี้มันแค่นี้นะครับแล้วเราก็ให้มันต่ำมันอย่างนี้เลยทำไมต่ำเพราะอะไรครับ เดี๋ยวเราจะมีการหมุนนะครับเพราะว่าเชือกฟางแบบเนี้ยมันเส้นใหญ่มันไม่สวยไอ้ตรงนี้เราก็จับมาผูกต้มเลยครับ นะครับ ผูกให้เป็นตะปุ่ม นะก็ม้วนนิดนึง แล้วก็ดึงเข้าไป นะแล้วก็ม้วนเข้าไปแล้วก็ผูกก็ผูกไงก็ได้ให้มันตุ้มใหญ่ๆ นะครับ พอมันเป็นตุ่มใหญ่แล้วมันออกไม่ได้ครับ อืม เนี่ยเป็นตุ่มใหญ่ นะพอเป็นตุ่มใหญ่ปุ๊บเนี่ย เราก็นำมาผูกกับ พัดลม เวลาผูกเราก็คำนวณช่องนะครับ พัดลมแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับใบพัดจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยว ให้ดูนิดนึง บอกแล้วไม่มีการตัดต่อครับ พัดเดียวจบนะ มันจะมีซี่ลวดนะครับนับมาเจ็ดช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ผูกนะครับเพราะว่า ถ้าหกช่อง นะมันก็จะเบียดกันนะครับ หกช่องมันจะเบียดกันถ้าเจ็ดช่องมันจะพอดีกันนะครับ นี่ครับเวลาถ่ายทำวิดีโอหรือไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีแมว สองตัวนะมาเข้ากล้องถึงอยู่ไหนก็แล้วแต่เขาจะต้องมาไม่รู้เป็นหน้าที่ของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็มาพูดกันต่อถึงเรื่องอันนี้นะครับ ทำไมเราต้องใส่นะครับเพราะว่าเราจะมีการหมุนครับ หมุนเพื่อให้มันเป็นเส้นเล็กนะครับถ้าเส้นใหญ่อย่างเงี้ยไม่สวย แล้วเวลาทำนะครับเพื่อนๆทำจากด้านบนลงมานะครับน่าจะได้กะระยะถูก แล้วก็ขวดว่างๆก็ต้องเอามาใส่น้ำถ่วงไว้เพราะว่าถ้าไม่เอาน้ำถ่วงนะครับ มันจะเอียงพอเอียงแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันทำให้เราผูกตรงนี้แล้วไม่สวยนะครับเวลาทำเสร็จแล้วมันไม่สวยนะครับมันจะมีการเอียงฉะนั้นเอาขวดน้ำ มาถ่วงไว้ก่อนนะครับ นะเราก็หมุนหมุนติ้ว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  ให้เชือกมันเล็กลงนะครับ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปพอเราหมุนนะมันจะดึงขึ้นมันเองครับ นะมันจะค่อยๆขึ้นแล้วครับ แล้วเชือกมันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง ทีแรกว่าจะใช้เส้นเอ็นเส้นเอ็นมันต้องลงทุนไงมันต้องไปซื้อทีนี้ของลุงก็ทำไปง่ายๆแบบไม่ต้องลงทุนนะครับ คือเชือกฟางมันมีอยู่แล้วก็ราคาถูกอยู่แล้วเอามาฉีกให้มันเส้นเล็กหน่อย นะครับแล้วก็มาหมุน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ คนโบราณเขาเอาเชือก ฟางเชือกปออะไรเนี่ยเขาก็เอามาคว้านโดยการหมุน นะแล้วมันจะแข็งแรงกว่านะครับ สมัยก่อนลุงเคยทำไปเชือก ทำอะไรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะ <laughs> เวลานั่นเสร็จจะต้องสนตะพายแล้วก็คว้านเชือกนะครับ ก็เลยได้ความรู้จากโบราณคุณปู่สอนมาไว้วิธีคว้านเชือกทำยังไงเชือกเส้นเล็กและแข็งแรงก็คือคว้านเชือกนะครับ ลุงก็ได้ไอเดียตรงนี้มานะครับพอได้มาปั๊บหมุนแล้วครับแล้วมันจะหมุนคืนไหมถ้าปล่อยหมุนคืนครับ ทีนี้เราก็มากะระยะว่ามันขนาดไหนพอเสมอกันแล้วก็เอามาชิดกัน ชิดกันแล้วเอาเชือกฟางผูกครับ กันมันหนีแล้วมันจะติดกันเป็นแถวนะครับ พอเชือกฟางเสร็จผูกเสร็จก็ตัดให้มันสั้นหน่อยอย่าให้หางมันยาวเกินนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เราทำจากบนลงมาไล่ลงมาครับนะ มันก็จะพอดีวิ่งวนชนรอบนะครับแล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกนะครับ แต่ข้อสำคัญนะครับ เวลาเพื่อนๆทำนะครับ นะ เอาขวดใส่น้ำ เผื่อน้ำหนักไว้ก่อนนะครับ นะขวดใส่น้ำเผื่อน้ำหนักสมมุติว่าถ้าเราทำอันนี้ เราก็แกะอันนี้ออกแล้วก็ทำนะพอทำเสร็จแล้วก็มาแกะอันนี้หรือว่าจะแกะทีละสองอันก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ถ่วงไว้ มันจะมีการเอียงพอเอียงปุ๊บมันทำให้เทลงมาแล้วมันจะผูกไม่ได้ เวลาผูกแล้วมันจะ เวลามันเขาเรียกอะไร พอมันตั้งตรงขึ้นมามันจะคืนตัวไม่ได้ทำให้ที่ผูกต้องแก้ใหม่เพราะว่าลุงเคยทำแล้ว ต้องมาแก้ใหม่ ทีนี้เอาวิธีง่ายๆก็คือ ใช้น้ำถ่วงมันจะได้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็มีเชือกสามเส้นผูกเว้นระยะเท่ากันเพื่อไม่ให้มันเอียงข้างใดข้างหนึ่ง แล้วเลยเชือกไปนะครับเดี๋ยวลุงจะให้ดู มันจะมีเชือกอยู่ จากสามเส้นมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ทำไมไม่เอาสามเส้นไปผูกข้างบนเลยเพราะว่า มันหมุนไม่ได้มันต้องมีเชือกเส้นเดียวที่ทำให้หมุนฉะนั้นด้านบนแล้วก็ผูกเชือกลงมาเส้นหนึ่งแล้วมาผูกต่อกับสามเส้นนะครับ เสร็จแล้วพอมันเจอลมมันก็จะหมุนนะ